สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับมาดูขบวนรถด่วน ดีเซลรางขบวนที่เจ็ดสิบหกออกจาก สถานีสามเสนนะครับ สำหรับขบวนนี้นะครับต้นทางหนองคายไปทางกรุงเทพนะครับผมก็เป็นรถด่วนดีเซลรางนะครับ คันนำก็เป็นนะ หมายเลข หนึ่งสอง หนึ่งสองหกสี่นะครับ สวยงามครับรถดีเซลรางนะฮะ สวยงาม ไปแล้วนะครับผม อ่ามา ขบวนชานเมืองที่สามห้านะครับกรุงเทพสุพรรณบุรีนะครับ สวยงามโอ้จังหวะอย่างดีเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยรถดีเซลราง เอ็น เค เอฟ หมายเลขหนึ่งสองสี่ห้านะครับผม นี่ สวยงามมะ จังหวะดีเลยนะครับผม ขบวนเจ็ดหกกับสามห้าห้าสวนทางกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็ฝากช่องด้วยนะ บ๊ายบาย